ครับเสี่ยหนุ่มมาแล้วครับเสี่ยหนุ่มมาริซ้อนฮีโร่เครื่อง คิว ดี สามสองนะครับโบ เอฟ ห้า แอร์ล็อกหน้าหลังดูที่จะยอมสู้พี่ยิ้มได้ไหมพี่ชาติได้ไหมโอ้เดินมาเรื่อยๆเลยครับ เดินมาเรื่อยๆครับ เดินมาเรื่อยๆครับ เนียนเลยครับ เดินมาเนียนเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห สวยสวยมาตรงมาตรงมาดีครับดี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  โอ้โหเดินเนียนเลยครับเสี่ยหนุ่มกู เดเดเดไปไปเพลงเลยเพลงเลยโชว์เลยโชว์ได้โชว์ได้โชว์ได้โอ้โหเด โอ้โห ว่ะเดเด เด เด โอ้โห แม่งแต่ละคนไม่ยอมจริงๆป่ะ
เห็นแล้วโชว์เลย
สุดยอดสุดยอด ครับ
ข้างหน้ามัน
เอาไป
ข้างหน้ามัน